สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง WKP Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวกันไปอย่างเป็นทางการกับ Nissan Navara 2025 รุ่นนี้ถือว่าเป็นการยกระดับของรถกระบะที่เราคุ้นเคยให้มีความทันสมัยและดุดันมากยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะภายใน และเทคโนโลยีที่อัดแน่น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ นิสสัน นาวาร่า 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่หมดจดโดยเฉพาะด้านหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากรถออฟโรดระดับโลก ไฟหน้าถูกออกแบบให้เรียวและคมชัดขึ้นเป็นแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปตัว C ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแข็งแกร่ง กระจังหน้าขนาดใหญ่โครเมียมสีเข้มที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูบึกบึน ตัวถังภายนอกเน้นเส้นสายที่ดูดุดัน พร้อมบังโคลนที่โป่งขึ้นอย่างชัดเจนเพิ่มความสปอร์ตและแข็งแรง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18-20 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยส่วนด้านท้ายก็ดูมีมิติมากขึ้น พร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน สำหรับเรื่องสมรรถนะนิสสัน นาวาร่า 2025 ยังคงความแข็งแกร่งในด้านการขับขี่ไว้อย่างครบถ้วน โดยมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.3 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ราว 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์หรือ 4WD ที่สามารถเลือกเปลี่ยนโหมดได้อย่างง่ายดายผ่านปุ่มหมุนในห้องโดยสาร ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นทั้งทางเรียบและทางวิบาก และยังมีระบบช่วยในการลงทางลาดชัน Hill Descent Control รวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้ายอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะการลุยในสภาพถนนที่ยากลำบาก ภายในห้องโดยสารของนาวาร่า 2025 เรียกได้ว่าแทบไม่เหลือเค้าของรถกระบะแบบเดิมๆเลยครับ การตกแต่งภายในดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น ใช้วัสดุแบบ soft touch ในห่อลายจุดเบาะนั่งหุ้มหนังพร้อมระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อป หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย ส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยก็มาครบ เช่นระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน กล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคัน ในด้านราคานั้น Nissan Navara 2025 จะมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรุ่น King Cab Double Cab หรือ Pro -4X ที่เน้นการใช้งานแบบออฟโรด โดยราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 899,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดในช่วง 1,299,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างสูสี และยังให้ฟีเจอร์แบบจัดเต็มกว่าหลายรุ่นในระดับเดียวกัน ถ้าคุณเป็นคนที่มองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องการใช้งาน ความสบายและความปลอดภัยพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและทันสมัยนิสสัน นาวาร่า 2025 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆในปีนี้ครับ และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของเราในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง WKP Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ